ดันเนาะ นอนตั้งแต่ตีหนึ่งไม่นอนเลยกลัวมันเลื้อยเพ่นพ่านไปไหน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ย้าย ใช่ใช่ เมื่อกี้ยังดันออกเลย เดี๋ยว ยืนเลื้อยอยู่ข้าง ข้างเนี้ยข้างขวาข้างท่วมเลย แต่จะก็ไปเข้าท่วมถึงได้เห็นมันมันก็ไล่ไล่มันไม่ออกทางนี้จะแล้วมันขึ้นไปอยู่นู่น น่ากลัวก็มันไม่เคยไม่เคยเห็นนี่มันขึ้นมาเอาแมวมาน้องไม่กินแมวเลย มันจะมาทำไมอ่ะเนี่ยตัวเบอเอกเงี้ย กลัวนั่งถึงกล้านอนนะ
ไม่ถ้าถ้าจับข้างนอกได้ดันข้างในออกง่ายกว่าไหมมาอาลงมาเดี๋ยว
เอามาทางนี้เพราะว่าหัว หนูพุดลื่นลงไป
จับด้วยจับ
มาช่วย
จับบันได
ไม่ลื่นหรอก
ไม่ลื่น
รู้จักมากัน
มันดุแล้วงูเนี่ย
อืมไม่ต้องพูดเลย
ไม่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาหัวไปข้างฝั่งนู้นก่อนไหม
จับ จับบันไดจับให้แน่น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเห็นแก
อ่ะระวัง
มันแน่นอน จะรับน้ำหนักมันไหวหรือเปล่าถ้ามันหล่นมาเนี่ย
นะมันจะรัดแขนเนี่ยระวัง
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวมันก็ออกเอง ขา ตรงหัวมาแล้วได้ไหม บันไดจะหักว่ะ
มันเกาะอยู่เนี่ย
หางมันสิหางมันชอบตัวผูกไว้
แต่ว่าตัวนะมันติดกระเบื้องอยู่
เดี๋ยวมันก็รอดได้
มีอะไรยืนด้วยล่ะ
มือดันตรงนี้ลงก่อน
ดัน อ่าเอาไปทางบันไดได้ไหม เดี๋ยวขึ้นบน
พี่จับบันไดไว้นะ
อ่าจับบันไดไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหัวเนี่ย
ถ้ามันหนักก็ปล่อย
อย่าไปที่มันเดี๋ยวมันเจ็บ
ทางก็เบื้องขึ้นได้ไหม
ก็เอาส่งหัว
เอาแล้วนะออกแล้วนะ
หยิบออกมา มันหล่นมา ฝาบ้านระวังฝาบ้านด้วยฝาบ้านก็ไม่ดี
อ่าไว้
เออหัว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 
ปล่อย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 
บันไดระวังบันได
ไปไหนอ่ะเฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหน
ปล่อยปล่อยปล่อย
ไปไหน
ฝนก็ฝนลบฝนลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเขาไปโน่นเลย
ของพี่หนูระแวง
ไม่คล้องกันดิคล้องกันเรา คล้องกันดิคล้องกันเรานี่ สายนี่มา
ฝนลบมา
แค่นี้
ผมแค่โล่ สามเมตรกว่า ใกล้ๆนะ
ค่ะ อันนี้เป็นงูเหลือมนะคะ
แมวหายสองตัวแล้วเนี่ย
งูอ่ายายบอกว่ามันจะมากินแมวนะคะ แล้วก็ ตอนประมาณตีหนึ่งค่ะ ยายเขาเฝ้างูเหลือมตั้งแต่ตีหนึ่งมา แล้วเขาเกรงใจไม่กล้าแจ้ง <laughs> เหนื่อยค่ะ ไม่กล้าแจ้งเจ้าหน้าที่ก็เลย รอจนเช้าค่ะ นั่งเฝ้างูจนเช้าค่ะ นี่ไงถุงไง
นี่เหรอวะ
แน่นอนจริง
อาจารย์ไม่ปล่อยเลย
บอกไม่ต้องใช้หม
โยมไม่กลัวงูเจ็บ
สงสารงูมาก
ตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งเฝ้ามันอยู่ กลัวกลัวมันจะมาเลื้อยเพ่นผ่าน